วิเคราะห์จากตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรก Ragnarok The New World มีประเด็นอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลยครับ สำหรับเกม Ragnarok The New World หรือว่า ROW ที่ใกล้จะเปิดเร็วๆนี้นะครับ ก็ได้ปล่อยตัวอย่างแรกออกมาในช่องทางการเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยตัวอย่างนี้ก็จะมีความยาวเพียง 2 นาทีครึ่ง แต่ก็เปิดเผยข้อมูลที่เป็นไฮไลท์ของภาคนี้หลาย ๆ อย่างเลย ถ้าใครยังไม่ได้ดูตัวอย่างเต็มๆเนี่ยสามารถเข้าไปตามลิงก์ด้านล่างนี้ก่อนได้เลยนะครับ โดยคลิปนี้ผมจะเอาประเด็นที่น่าสนใจมาวิเคราะห์เล่น ๆ ก่อนเกมเข้ามาแล้วกันนะครับ ประเด็นที่ 1 บรรยากาศการตี MVP โดยเริ่มมาเนี่ยจะเป็นการปล่อยคำโปรยเพื่อสื่อสารกับผู้เล่นเก่าทุกคนว่าจำความรู้สึกที่ได้ตี Angeling ด้วยกันได้ไหม จากนั้นก็จะเป็นการ transition ระหว่าง Angeling ใช้ skill กระทืบพื้นไปนะครับ ก็จะกลายเป็นเวอร์ชันภาคนี้ ในบรรยากาศการตีบอสก็มีหลายอย่างที่น่าสนใจ เราจะอยู่ในตัวละครอาชีพสาย Hunter ที่ตีรัวมากๆ ก็น่าจะเป็นสาย ADL ที่ดัน ASPD ไปได้สูง หรือว่าตันแล้วก็ได้ ส่วน Hunter ทางด้านซ้ายจอสาวชุดดำนะครับ จะเห็นว่าตีช้ากว่าก็จริง แต่น่าจะเป็นสายนกออกไปจิกนั่นเอง ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นตัวฮันจอหลักเรามีนกบินอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นสีน้ำตาล แปลว่านกอาจจะมีการเลือก custom สีได้ ส่วนอาชีพอื่นๆ ก็จะเห็นชัดๆ มีเป็นพ่อค้านะครับ เป็น priest แล้วก็ wizard ที่เดินผ่านไปมาช็อตติดๆกันเลยจะเห็นว่ามี interface ได้ EXP เด้งๆ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากการล่าบอสด้วย แล้วก็เป็นช็อตไฮไลท์ที่ drop แฟชั่นส่วนหัวของ Angeling ก็คือที่คาดผมติดปีกนั่นเอง กับเราจะเห็นว่ามี notification ที่น่าสนใจนะครับ มันขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย ให้เรากดใส่ได้เลย แน่นอนว่าภาคนี้เนี่ย drop เป็นไอเทมเลยนะครับ ไม่ได้เป็นแค่บูปินแล้วก็ทางซ้ายมี list item บอกว่าเรา drop อะไรเพิ่มเติมด้วย อีกประเด็นก็คือเราจะได้เห็นพาหนะหรือสัตว์ขี่ภายในเกมนะครับ คือช็อตที่ตัวละครเดินมาตีบอสเนี่ย ตอนแรกมองไวๆผมก็จะนึกว่าเป็น knight ขี่ปิโกะนะครับ แต่จริงๆเป็นนกกระจอกเทศสัตว์ขี่ประจำอาชีพ hunter กับอีกหนึ่งสิ่งคือมอเตอร์ไซค์สีเหลืองด้านซ้ายเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสัตว์ขี่แน่นอน ก็ต้องมารอดูนะครับว่าความเร็วเคลื่อนที่แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน อีกประเด็นที่แปลกตาออกไปจากตอนที่ผมได้ไปลอง test ในเซิร์ฟไต้หวันนะครับ ก็คือ UI ของเกมที่เปลี่ยนไปนิดหน่อย เป็นไปได้ว่าตัวเกมน่าจะมีให้เลือกระหว่าง interface แบบ PC ก็คือถ้าเล่นในอุปกรณ์ mobile หรือแท็บเล็ตต่างๆเนี่ย UI น่าจะเป็นลักษณะตามเดิม แต่ถ้าเป็นใน PC ปุ่ม skill ปุ่มปั๊มยาก็จะถูกจัดวางแบบนี้นะครับ ก็จะดูกินพื้นที่น้อยกว่า แต่ก็ไม่รู้ว่ารูปแบบ PC เนี่ยกรอบแชทจะไปอยู่บริเวณไหนนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นการโชว์ไฮไลท์หนึ่งของภาคนี้เลยคือสามารถ custom แฟชั่นได้อิสระตามจินตนาการของแต่ละคนกว่าภาคอื่นนะครับ ตัวอย่างนี้เนี่ยจะเป็นกรณีที่เรา drop แฟร์ส่วนหัวมา แต่ว่ามาปรับขยายย้ายตำแหน่งไปไปมาๆเนี่ยเป็นปีกที่หลังไปซะเลย ถัดไปก็จะเป็นการโชว์การทำไฮไลท์สีผมนะครับว่าเราสามารถเลือกไฮไลท์แค่บางจุดเป็นสีขาวแบบนี้ก็ได้ มีที่น่าสนใจสำหรับใครที่ชอบแต่งตัวนะครับก็คืออย่างตัวละครชายภาคนี้เนี่ยดูจะใส่เสื้อผ้าของผู้หญิงได้ด้วย เพราะว่าจะมีช็อตแวบๆที่ตัวละครกดลองชุดที่เป็นกระโปรงแบบนี้ทำให้คิดว่าถ้าเป็นตัวละครหญิงเองก็น่าจะใส่เสื้อผ้าของตัวละครชายได้เหมือนกันวันใครสายแฟชั่นภาคนี้น่าจะแต่งตัวสนุกเลยนะครับ การตั้งร้านค้าซื้อขายตรงนี้ก็แอบเซอร์ไพรส์นะครับ โดยตัวอย่างเนี่ยจะพาเราเดินผ่านตลาดที่มีผู้เล่นมากมายมาตั้งร้านขายเรียงรายข้างทางเลย จะเห็นว่ามีทั้งร้านรับซื้อแล้วก็ขายของต่างๆนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะขายได้ตามนี้เลยไหม เพราะถ้าอ้างอิงตามที่เห็นเทคชื่อร้านนะครับ ก็จะมีทั้ง MVP card อาวุธอุปกรณ์ที่ตีบวกมาแล้ว คือถ้าตั้งได้อิสระแบบนี้เนี่ยก็เจ๋งเลย และก็มีตั้งชื่อร้านขำๆปนมาด้วยนะครับ เช่นเมียบอกไม่ให้เล่นเกม หรือว่าเมียผมบอกให้ขายอันนี้ ถัดไปเราจะได้เห็น preview สั้นๆ ของแต่ละสายอาชีพในการเล่นนะครับ เปิดด้วยอาชีพ snipe ที่มี 3 สายคือตีเร็วรัว ADL สายนกออกแล้วก็สาย trap ใคร main นักธนูผมว่าน่าจะประทับใจ ถัดไปก็จะเป็นอาชีพ Assassin สายมีดคู่ สาย cri แล้วก็สายพิษ ตามด้วย Knight สาย AGI สายหอก แล้วก็สายแท้งดูเหมือนภาคนี้สายตีไวจะเป็นดาบมือเดียว แล้วก็สายแท้งเป็นดาบใหญ่ 2 มือนะครับ ตามด้วยพ่อค้าสายรถเข็น สายตั้งป้อม แล้วก็สายปาขวานหมุนๆรอบตัว อาชีพพระซับพระทุบ แล้วก็พระแมกนัส และสุดท้ายวิสาธาตุลมน้ำแข็งและธาตุไฟดินนะครับ ทุกอาชีพน่าจะมีความสามารถในการตีมอนหมู่ AOE กันได้สบายๆ ตั้งแต่คลาสแรกๆเลย สุดท้ายเราก็จะได้เห็นรูปแบบการลง dungeon บอสเดคิวล่าและก็มูนไลท์โดยในคลิปเนี่ยลงกัน 7 คนนะครับ ก็จะได้เห็น mechanic คร่าวๆ ที่น่าจะเน้นการสื่อสารกันในทีม ส่วนเอฟเฟกก็อลังการพอสมควร โดยเฉพาะช็อตหนึ่งที่ทั้งทีมโดนมูนทุบและกระจายแบบสิ้นหวัง อันนี้ก็ถือว่า peak ดีครับ ประเด็นที่น่าสนใจก็ประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าใครที่กำลังรอเล่นภาคนี้ก็ใกล้จะเปิดให้เล่นอีกไม่นานเท่าไหร่แล้ว ซึ่งช่วงพฤศจิกายนนี้เนี่ยจะมี Pilot Test จำกัดจำนวนคนอยู่ และหลังจากนี้ก็รอฟังข่าวดีว่าจะมี closed beta หรือว่า Open Beta เปิดให้เล่นกันเมื่อไหร่ ยังไงใครสนใจก็เข้าไปติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ทาง Discord Official ด้านล่าง และ Official ช่องทางอื่นๆของ Ragnarok The New World กันได้เลยนะครับ วิเคราะห์จากตัวอย่างก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ